คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Phoenix Rises นะครับ ตอนนี้ก็มีงบเข้ามาที่ 11,000 นะทุกคน มาเดี๋ยวผมเริ่ม bet 500 ไปเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนไข่ลง 5 ฟองได้เข้าไปลุ้นในตัวฟรีเกมนะครับ แต่ผมว่าเกมนี้ส่วนใหญ่ข้างในฟรีเกมมันไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่คนดูขอเข้ามานะครับ วันนี้จัดให้เลยแล้วกันนะ แต่ว่าส่วนตัวผมนี่นานๆทีจะเข้ามาเล่นนะครับ ดูดิวันนี้จะรอดหรือเปล่านะทุกคน เรียบร้อยครับผม มา เดี๋ยวเรามาลุ้นในตัวฟรีเกมกันเลยครับผมว่าจะเกลือหรือเปล่านะ เนี่ยมันชอบมีตัวกากๆเข้ามาให้ลุ้นนะทุกคน ตัวแพงๆนี้โอ้โห ไม่ค่อยจะมาเลยนะครับ มา 5 รอบสุดท้าย ขอแบบบึ้มบั้มหน่อยได้เปล่า ได้ไหม ยังไงเพื่อน โอเคสวยดอกนี้คูณ 9 นะทุกคนได้มาที่ 72,000 นะครับ เอาดิ 3 รอบสุดท้ายนี้จะแตกแสนหรือเปล่านะทุกคน โอเคครับผม 12 free spin ได้ไปที่ 76,725 นะครับทุกคน ไปต่อดีไหม <laughs> ในใจก็อยากไปต่ออยู่ครับ ตอนนี้กำไรมีมาที่ 65,000 นะครับ ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนไม่โลภดีกว่านะครับ นานๆทีเกมนี้ผมจะแตกนะ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ